เคครับอยู่กับผมแชมป์ซิ่งครับ วันนี้จะมารีวิวรถมาอัปเดต2คันนี้ครับ ครับ
อันนี้นะครับก็เป็นรถผมเองนะครับ มาดูที่ชุดล้อหน้าครับ ชุดหน้า อันนี้ก็เป็น โล 1.2 ครับ สีแดงยาง 15 90 ครับ
เดี๋ยวต้องให้มึงมือ
นี่ครับ
เห็นเหรอ
ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องดู อันนี้ก็เป็นดัมหน้าครับ
แปลงรถแปลง
เป็นแปลงดิสจากดิสเป็นดัมครับ โชค110ธรรมดาครับโหลดหน้า เท่าไหร่ปะโหลดหน้าสุดตัดแผงคอตัดแกน4 นิ้วครับ
แล้วก็ยกแกน
มาดูที่ข้างหลังครับ อันนี้เป็น 1.2 ยาง 45 90 เหมือนข้างหน้าครับ ดุมย่อของอะไรไม่รู้ครับ โชคพอดนี่270 มิลครับ แล้วก็อาร์มย่นหูถอย แต่ย่นไม่สุดครับ ไม่รู้เพราะอะไร ก็ท่อนี่เป็นท่อเจมครับจากเอฟอะไรแต่งครับ
นี่
ก็บอกกิดครับ
ว่าคิด ทางนี้มียังเนี่ย
สเตอร์ครับ มาดูเป็นที่ <laughs> สเตอร์ 14 27 ครับ ผมขับเองไม่ตัดครับ แต่ว่าลอง ให้คนน้ำหนักเบาขับก็ไม่รู้ครับ
น้ำหนักก็ได้น้ำหนักก็ได้
ผมน้ำหนัก70 บวกครับ
70 บวกอ่ะคิงอ่ะ
นี่ครับ กองก็เป็นกองเหรียญครับ
นี่มือลิง
มือลิงก็เป็นมือลิงพอร์ตครับจากลาซาด้าตอนนี้สีมันลอกหมดแล้ว ไอ้เป็นเครื่องครับก็เป็นเดิมๆครับ
เครื่องเดิมอะ
เครื่องเดิมครับเครื่องเดิมครับ50 มิล ครับแค่นี้นะครับ
เอาเสียงเอาเสียงเอา เสียง
ผมสตาร์ทไม่เป็นครับ ผมสตาร์ทไม่เป็นไม่มีแนวสตาร์ทครับ
อ๋อถือไป
เดี๋ยวผมถือกล้องให้ครับคุณเป็นสตาร์ท
เอานี่เอานี่เอานี่
ไปเลยครับ นี่ครับลงเกียร์ตีครับแล้วก็
เอาเฮ้ย เอาย่ำร้อนอยู่
เกียร์วางแล้ว
เดี๋ยว
จะไปตัดสายนี่ออกได้
ฝากไว้ฮี หนีท้ายไอ้ ครับ คนข้างหลังนะเสียงคอนะ ตั้งหลังตั้งหลัง
พอแล้วครับพอแล้ว
นี่ครับมาดูรถ นี่ครับมาดูรถผมครับต่อไปครับ ชุดหน้าครับ ดิสแปลงดำเหมือนกันครับ ล้อ 1.2 ครับยาง 45/90 ครับ แล้วก็ยังอีกวะสเต็ปโหลดหน้าครับ โหลดหน้าสุดแกนครับ ตัดแผงคอครับ เห็นไหมวะ
ตัดแกนไหมครับ
ตัดจากนิ้ว
ครับ
ตัดอยู่ครับ นี่ก็เป็นโชคเรียบร้อยครับ นี่ชุดบนครับ นี่ไม่ทรงแข็งครับไล่บอลครับ นี่ แฮนด์ยนครับ
แฮนนะครับ
แฮนด์ยนปกติครับอันนี้ก็เอาออกครับ โชคเดิมข้อโหลดครับสองสีครับ เดิม สองสีสอง
ครับคันนี้สีดำครับ อันนี้สีขาวครับ
อันนี้ก็จะเป็นหูเยื้องครับ อาร์มย่นโคตรย่นครับอาร์มโคตรย่นครับ
ดูครับดูตารางย่นครับ
นี่ครับมันดูตรงคานครับตัดคานครับ เพิ่งทำสีโครงเสร็จครับวันนี้ครับเพิ่งประกอบครับท่อนี่เป็นท่อ TSK ครับ
TK ถอดป้ายครับ
ใช่ครับ
ลุมยอดแล้วครับ
ดุมย่อซื้อต่อเข้ามาครับ400ครับ บอกขีดครับโคตรเน่าเลยครับบอกขีดตัวนี้
เครื่องนะครับเครื่อง
เครื่องแคมท่อครับ
นี่ครับแคมทอครับ
แคมท่อนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ไต่บอสไต่บอส
ไปดูใต้เบาะครับ
นี่ครับดูใต้เบาะครับเป็นรุ่นรถเชงครับ โคตรเน่าอ่ะ ฟังเสียงครับฟังเสียง นี่ครับระบบครับ นี่เสียบใส่ตรงนี้ครับมือดำครับมือดำ
นะครับได้ยินเสียงแบบติ๊กไหมครับ
นี่ นี่พลาสติกดูละ เอาฟังแล้วอยู่เอาฟังแล้วอยู่ เบิ่งกันเบิ่งกัน ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับไปแล้วครับ